หนึ่งเหตุผลสำคัญเลยนะคะที่ไม่ว่าคุณจะมีวัตถุมงคลที่ช่วยในเรื่องของการเสริมดวงให้ดีขนาดไหนหรือผ่านพิธีปลุกเสกมาแล้วกี่ครั้งก็ตามไม่สามารถช่วยคุณได้ถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้ค่ะเดิมทีเนี่ยเบสเนี่ยได้บูชาปี่เซียะมานะคะเพราะว่าป๊าซึ่งเป็นสินแสเนี่ยส่งปี่เซียะมาให้บูชาคือเบสเนี่ยขายของออนไลน์ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีการโพสต์ขายตลอดแต่ในช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเบสยังขายของไม่ได้นะแล้วเบสเนี่ยหยุดโพสต์ไปประมาณ สามสี่ วันเพราะว่าเบสเนี่ยติดไปถ่ายงานวิดีโอให้กับลูกค้าป๊าเนี่ยบอกว่าอ่าปี่เซียะเนี่ยผ่านการทำพิธีแล้วนะเอาไว้ช่วยเสริมดวงเรื่องค้าขายเรื่องอะไรนะลูกอ่ะให้ใส่ไว้วันแรกที่เบสใส่ปี่เซียะเลยนะเป็นวันที่เบสขายของได้ซึ่งก่อนหน้านี้เบสก็โพสต์ขายทุกวันแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีลูกค้าทักเข้ามาพูดง่ายๆคือวันนั้นมีเงินโอนเข้าแล้วก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เบสเนี่ยเชื่อแล้วก็ศรัทธาในการบูชาปี่เซียะค่ะเป็นทั้งเครื่องประดับแล้วก็เป็นวัตถุมงคลที่เอาไว้เสริมดวงในเรื่องการค้าการขายของเบสด้วยค่ะมีคนรอบข้างเห็นเบสใส่ปี่เซียะแล้วรู้สึกว่ามันสวยเขาก็เลยอยากรู้ว่าเบสใส่ทำไมช่วยในเรื่องอะไรก็เลยได้มีโอกาสคุยกันมันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เบสเนี่ยนำปี่เซียะมาให้คนรอบข้างได้บูชากันคนที่มาบูชากับเบสอ่ะคือเขาตื่นเต้นมากเขามาบอกกับเราวันถัดมาเขาบอกว่าเขาถูกเบอร์ทองซึ่งเขาก็ซื้อมาตั้งหลายงวดแต่เขายังไม่ถูกจนวันที่เขาเนี่ยมาบูชาปี่เซียะกับเราคนนึงเนี่ยเขามาบูชาแล้วเขาถูกหวยสองแสนคือมันเยอะมากเบสยังตกใจอ่ะแล้วเบสก็ดีใจที่คนรอบข้างเนี่ยบูชาปี่เซียะไปเนี่ยมันทำให้เขามียอดขายที่ดีขึ้นเขาค้าขายดีขึ้นมีลูกค้าติดต่อมารวมถึงคนที่ชอบเสี่ยงโชคจากที่เล่ามาเนี่ยหนึ่งเหตุผลที่สำคัญที่ทุกคนเหมือนกันเลยนะคือทุกคนลงมือทำคือไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรก็ช่างไม่มีใครที่อยู่เฉยๆนะคะแล้วบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจะเกิดผลดีกับเขาวัตถุมงคลเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยเสริมดวงเสริมบารมีทำให้ธุรกิจมันราบรื่นหรือว่ามันง่ายขึ้นเท่านั้นเนี่ยมีคำถามว่าการลงมือทำเนี่ยมันต้องเห็นผลอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีวัตถุมงคลหรือต้องบูชาปี่เซียะก็ได้ใช่ค่ะถ้าคุณลงมือทำทำซ้ำๆทำมากพอทำจนเก่งจนคุณชำนาญค่ะคุณก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้แต่ว่าในเรื่องของวัตถุมงคลหรือปี่เซียะเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาบางคนที่อยากจะเสริมดวงแล้วก็ช่วยส่งเสริมในด้านของจิตใจที่ทำให้เราเชื่อมั่นว่าฉันขายสินค้าได้ฉันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยส่งเสริมฉันอยู่นะอย่างเบสเป็นความเชื่อของเบสเนาะเบสก็มีปี่เซียะในการช่วยเสริมดวงในด้านค้าขายแบบนี้ค่ะและใครนะคะที่สนใจสร้อยข้อมือปี่เซียะหินมงคลแบบนี้นะคะที่ผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เดี๋ยวเบสเนี่ยจะแปะลิงก์ ไลน์ แอดไว้ก็สามารถเข้ามาคุยกันได้ค่ะ